สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกันค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นตอนที่สามที่จะเป็นต่อจากงานโปรนะคะ หกห้าศูนย์ ที่ว่า ลดราคาคืนกำไรให้กับคุณลูกค้านั่นเองค่ะ แต่งานชุดนี้จะเป็นงานเหล็กแหนบทั้งหมดเลยนะคะ จะมีราคาเล่มละ สี่ร้อย บาท แล้วก็ ห้าร้อย บาทส่งฟรีค่ะ แต่จะเป็นมีดอีเนบนะคะ ที่สามารถเป็นมีดพกพา มีดเดินป่าได้นะ หรือว่าจะเป็นมีดใช้งานอเนกประสงค์ มีดเพื่อการเกษตรได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้แข็งแรงต่อการใช้งานอย่างแน่นอนค่ะ และงานมีดของเรานะคะ ถึงแม้จะเป็นงานโปรโมชั่น หกห้าศูนย์ ขอโทษค่ะ ตรงนี้คือต่อโปรโมชั่น หกห้าศูนย์ นะ แต่ราคาเพียงแค่ สี่ร้อย บาทค่ะ จะเป็นตอนที่สาม เพราะว่าพี่ๆหลายๆท่านได้รับกันไปแล้วนะ ในส่วนของโปรโมชั่นของเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน เอส เค เอฟ และก็จะเป็นเหล็กรางรถไฟนั่นเองค่ะ แต่เหล็กแหนบของเราราคาเพียงแค่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ตรงนี้เป็นตอนที่สามค่ะ <coughs> และสำหรับงานเล่มที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ จะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบ นิ้วค่ะสันหนา แปด มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ สอง นิ้ว และด้าม สี่จุดห้า นิ้ว มาแบ่งปันกันที่ราคา สี่ร้อย บาทถ้วนนะคะ ส่งให้ฟรี พื้นที่ห่างไกลไม่มีการบวกเพิ่มเลย สำหรับโปรตอนที่สามตอนนี้ สำหรับถ้าหมดคลิปนี้ตอนที่สามเป็นโปรโมชั่นนะคะ ก็จะเป็นงานปกติแล้วก็ราคาเดิมแล้วนะคะ เพราะว่าจัดโปรโมชั่นกันมาต่อเนื่องเลยถึง สาม วันแล้วนะคะ วันนี้ก็มาต่อเหล็กแหนบให้อีก เพราะว่าพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆท่านถามว่าทำไมไม่จัดโปรเหล็กแหนบบ้างพี่รออยู่อ๋อได้เลยค่ะ จัดให้เลยค่ะสำหรับตอนที่สามค่ะของเรานะคะ ตรงนี้ มาต่อกันเล่มที่สองกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่สองตรงนี้ค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ เก้าจุดหก นิ้วค่ะ สันหนา แปด มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ สอง นิ้ว และด้าม สี่จุดแปด นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา สี่ร้อย บาทถ้วนค่ะ ราคานี้ส่งให้ฟรีนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ต้องการอยากจะเพิ่มในส่วนของด้ามไม้ค่ะ ทางร้านเราจะเป็นด้ามไม้ประดู่ปลอกคอสแตนเลสนะคะ ตรงนี้และฝัก พี วี ซี ต้องขออภัยด้วยนะคะ ทางร้านเราไม่มีแถมให้ แต่ พี พี เอฟ ซี สามารถ เพิ่มเติมได้นะคะ ในส่วนของฝัก พี วี ซี ของเราเพิ่มเพียงแค่อีก หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะสำหรับงานเล่มที่สามตรงนี้ค่ะ แบ่งสำหรับงานเล่มที่สามนะคะ จะมีความยาวของใบอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ สันหนา แปด มิล กว้างอยู่ที่ สอง นิ้ว และด้าม สี่จุดห้า นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา สี่ร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ เป็นทรงมีดอีเนบนะคะ ตรงนี้สะดวกสบายต่อการใช้งานอย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานฟันไม้ฟันเชือกหรือว่าตาไม้นะ ได้สบาย ได้สะดวกสบายอย่างแน่นอนค่ะ แต่ต้องขออภัยด้วยนะคะ งานมีดของเราไม่สามารถฟันเหล็กได้นะคะ ตรงนี้ มาต่อกันเล่มที่สี่กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่สี่ของเรามีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดสอง นิ้วค่ะ สันหนา แปด มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้ว และด้าม สี่จุดห้า นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา สี่ร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่สี่ที่ทำมาจากเหล็กแหนบของเรานะคะ มาต่อกันเล่มที่ห้ากันได้เลยสำหรับงานเล่มที่ห้าตรงนี้ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดสอง นิ้วค่ะ สันหนา แปด มิล กว้างอยู่ที่ สอง นิ้ว และด้าม สี่จุดสี่ นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา สี่ร้อย บาทถ้วนนะคะ ตรงนี้กับงานมีดอีเน็บเหล็กแหนบของเรานั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่หกกันได้เลยค่ะ จะเป็นงานคล้ายๆกันนะคะ เป็นมีดอีเน็บนะคะ เป็นเป็นสามารถใช้เป็นมีดพกพา มีดเดินป่าได้หมดเลยนะสำหรับเล่มที่หกตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบ นิ้วค่ะ สันหนา แปด มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้ว และด้าม สี่จุดสี่ นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา สี่ร้อย บาทถ้วนค่ะ และสำงานและสำหรับงานเล่มที่เจ็ดตรงนี้นะคะ จะมีความยาวของใบอยู่ที่ เก้าจุดเก้า นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้ว และด้าม สี่จุดหก นิ้ว แบ่งปันกันที่ราคา สี่ร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ และก็เล่มที่แปดค่ะ งานตรงนี้เป็นงานเหล็กแหนบทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมาต่อโปรโมชั่นตอนที่สามกันนั่นเองค่ะสำหรับถ้าจบคลิปตอนที่สามตรงนี้ไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็นราคาปกตินะคะ และก็อาจจะเจอกันใหม่ในช่วงเทศกาลดีๆ หรือว่าช่วงโปรโมชั่นดีๆ เดี๋ยวเราอาจจะมีจัดให้ แต่ถ้าหลังจากจบคลิปตอนที่สามตรงนี้ไปก็จะเป็นราคาปกติ แล้วก็จะเป็นงานทั่วๆไปนั่นเองค่ะ ก็จะมีหลากหลายทรงที่พี่ๆถามถึงหรือว่าเคลียร์งานสั่งกันนั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่แปดกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่แปดตรงนี้นะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดเจ็ด นิ้ว และด้าม สี่จุดเจ็ด นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา สี่ร้อย บาทถ้วนค่ะสำหรับงานเหล็กแหนบของเราชุด แบ่งปัน สี่ร้อย บาท ก็จะมีเล่มที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด ค่ะสำหรับงานเล่มที่ เก้า ตรงนี้ค่ะ จะเป็นแลมโบหัวตัดนะคะ ตรงนี้จะทำมาจากงานเหล็กแหนบนั่นเองค่ะ จะมาจัดโปรโมชั่นร่วมด้วยนะคะ ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบสาม นิ้วค่ะ สันหนา เก้า มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้ว และด้าม สี่จุดห้า นิ้ว แบ่งปันกันที่ราคา ห้าร้อย บาทค่ะ ในส่วนของราคาโปรโมชั่น ห้าร้อย บาทตรงนี้ส่งให้ฟรีค่ะ และเล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้ค่ะ คือเล่มที่สิบนั่นเองค่ะ เป็นเหล็กแหนบนะคะ เป็นงานเหล็กแหนบทั้งหมดเลย เป็นทรงปลายแหลมนะคะ ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบเอ็ด สิบสี่จุดหนึ่ง นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิล กว้างอยู่ที่ สอง นิ้ว และด้าม สี่จุดห้า นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา ห้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ วันนี้ก็จบกันแล้วค่ะสำหรับตอนที่สาม คลิปโปรโมชั่นต่อเนื่องนะคะสำหรับการจัดโปรโมชั่นลดราคาสินค้าให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปนะ บางท่านก็ได้ไปหลายเล่มเลยนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะสำหรับพี่ๆที่คอยติดตามและให้กำลังใจเฌอเบลมีดดาบไทย และพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่กันมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลย และก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะ เจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน และพรุ่งนี้หวย หวยออกด้วยขอให้พี่ๆทุกท่านที่ดูคลิปนะของเฌอเบลล์ให้มีโชคมีลาภแล้วก็ถูกหวยกันทุกท่านด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ